เฮียกะเพราหมูสับที่หนึ่ง
เอาผมด้วย
สองเลยนะเฮียไข่ดองไม่ต้องนะ
ที่ให้นายไปคุยอ่ะเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยดีพี่ไม่มีปัญหาอะไร
เรียบร้อยก็ดีแล้วพี่ไว้ใจนายนะเว้ย
เฮียคะที่ร้านเฮียมีข้าวเปล่าขายไหมคะ
มีครับถ้วยละ10 บาทครับ
นั้นเอาข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งค่ะ
เอาแค่ข้าวเปล่าเหรอน้อง
ใช่ค่ะเอาแค่ข้าวเปล่าถ้วยเดียวค่ะ
โอเคได้ครับได้ครับเชิญนั่งก่อนครับ
เหม็นกลิ่นอะไรวะ เฮ้ย ก็ว่ากลิ่นเหม็นมาจากไหนที่แท้เหม็นมาจากตัวมึงนี่เองเหม็นจะตายอยู่แล้วแบบนี้กูจะกินข้าวลงได้ไงรีบออกไปเลยไป
พอดีฉันทำงานก่อสร้างก็เลยมีกลิ่นตัวเดี๋ยวฉันรีบกินแล้วจะรีบไปให้นะคะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอนี่ร้านปล่อยให้คนสกปรกแบบนี้เข้ามาในร้านได้ไงออกไปจะกินไม่ลง
ขอโทษด้วยค่ะ
พี่ผู้ชายคนนั้นเหมือนพนักงานใหม่ที่เพิ่งมาทำงานบริษัทเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ แกเพิ่งมาได้2 อาทิตย์อะ
ข้าวได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเรียกมึงสองครั้งมึงไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้กูบอกมึงว่าอะไรมึงหูหนวกหรือว่ามึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ขอโทษด้วยค่ะเดี๋ยวฉันรีบกินแล้วฉันจะรีบไปให้นะคะ
มึงอยากกินนักนะใช่ไหมข้าวมึงเหรอฮะข้าวเนี้ยมึงอยากกินนักใช่ไหมมึงอยากกินนักใช่ไหม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันรีบกินแล้วรีบไปให้
เออเร็วๆขวางหูขวางตาจริงๆแม่
เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
บอสมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นายมีสิทธิ์ไปไล่เธอออกจากร้าน แล้วไปเทข้าวเทน้ำของเขาทิ้งทำไม เขาไปกินหรือไปดื่มของนายฮะ
ขอโทษเธอเดี๋ยวนี้
ฮะ ให้ผมขอโทษเพราะข้าวเปล่าถ้วยเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวผมซื้อให้แกก็จบทำไมผมต้องขอโทษคนกระจอกกระจอกแบบนี้ด้วย
แค่ข้าวเปล่าถ้วยเดียวงั้นเหรอ นายรู้ไหมชาวนาต้องเสียหยาดเหงื่อแค่ไหนต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะได้เม็ดข้าวมาแต่ละเม็ดอะคนที่บ้านอะไม่เคยบอกไม่เคยสั่งสอนนายเหรอว่าข้าวอะ ไม่ควรกินทิ้งกินขว้าง กลิ่นที่มาจากตัวเธอ อาจจะเป็นกลิ่นที่มันไม่ได้หอมสำหรับนาย แต่มันก็คือกลิ่นของคน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอะนายไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทผมอีกผมไล่คุณออก
บอสครับ
หยุด ไม่ต้องพูดคนที่จิตใจคับแคบอย่างนายอ่ะไม่รู้จักเคารพความเป็นคนของคนอื่นอ่ะ และไม่รู้จักคำว่าศีลธรรมอ่ะไม่ควรที่จะอยู่ในบริษัทผม หนูหิวมากไหม ไปถ้าไม่รังเกียจอ่ะลงตัวพี่
ขอบคุณค่ะ
บอส บอส
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ